ทั้งห้าพระองค์และเป็นที่ชอบพอรักใคร่ของเทพทั้งมวลด้วย บุคคลใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะจะเป็นที่เมตตาของพระศิวเทพชีวิตจะบังเกิดความผาสุกร่ำรวยเป็นอิสระจากบาปทั้งปวงและคนผู้ได้สวดมนต์ห้าพยางค์ด้วยแล้วนับว่าได้ปฏิบัติอย่างเสร็จสมบูรณ์แห่งโยคะและนับว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง แต่วันนี้ข่าวดีสำหรับญาติธรรมแฟนคลับของรายการ Tarot on TV ของดร.ไมล์สามารถติดต่อขอบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนี้ได้แล้ว เมล็ดน้ำตาพระศิวะของแท้จากประเทศอินเดียอาจารย์ดร.ไมล์ท่านได้นำน้ำตาพระศิวะจากประเทศอินเดีย ไปประกอบพิธีกรรมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดียและพร้อมนำกลับมาให้กับญาติธรรมแฟนๆรายการได้เช่าบูชากันแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบูชาเพียงเมล็ดละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นราคานี้รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้วของแท้จะต้องมีสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.ไมล์เท่านั้นสนใจบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดน้ำตาพระศิวะโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม
एकानन चतुरानन पंचानन राजे। हंसासन गरुडासन वृषवाहन।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा।
विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। शान्ति शान्ति शान्तिः।
सिंदूर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को, चोंदिल लाल विराजे सुत गौरी हर को। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
โอมนมัชชิวะนมัสกา สวัสดีนะครับบรรดาญาติธรรมที่ติดตามรับชมรายการ As Seen on Tarot ที วี เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เจ็ด วัน เจ็ด คืน เราคือรายการโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมสดๆ ทางหน้าจอทีวี ที่พูดถึงเรื่องราวของศาสตร์ของการพยากรณ์บำบัด ด้วยไพ่ยิปซีสัมผัสญาณจิตหนึ่งเดียวของเมืองไทย ดร.ไมล์กูรูทารอตมันตรา นั่งอยู่ที่นี่นะครับ ทาง ที ซี ซี TV พูดได้ เราพูดถึงเรื่องราวของระบบการส่ง กระจายสัญญาณภาพและเสียงของ ที ซี ซี ท่านผู้ชมหลายคนที่อยากจะติด อยากจะติดตามรายการของ ที ซี ซี แต่ว่าที่บ้านเปิดดูแล้วค้นหาช่องสัญญาณแล้วไม่เจอ ถามไปถามมาเพราะว่าท่านใช้จานในระบบ C band แต่ในระบบที่ส่งสัญญาณออกอากาศของ ที ซี ซี นั้นเราอยู่ในระบบ เค ยู band เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าอยากจะติดตามรายการดีๆที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น ท่านเพียงแค่กระซิบดังๆกับช่างที่ไปติดจานดาวเทียมของท่านในระบบ C band อยู่แล้ว ท่านสามารถรับชมรายการที่หลากหลายในระบบ C band ได้ พร้อมทั้งท่านสามารถที่จะรับชมรายการในระบบ เค ยู band ได้เพียงแค่กระซิบบอกช่างว่าให้ติดหัวดูโอที่ดูได้สองระบบ คือดูได้ทั้ง C band และก็ เค ยู band นะครับ แค่นี้ท่านก็สามารถจะรับชมรายการหลากหลายในระบบของ เค ยู band ได้อีกหลายร้อยช่องเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้ารวมแล้วก็คงจะเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่ท่านเสียไป เพิ่มเงินอีกแค่ประมาณพันกว่าบาทเศษๆนะครับ ก็สามารถที่จะดู ที ซี ซี กันได้ ส่วนท่านที่ชมรายการผ่านทางเคเบิล TV นั้นเราจับมือร่วมกับสมาคมเคเบิลแห่งประเทศไทย ถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงของ ที ซี ซี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องขอขอบคุณสมาคมเคเบิลแล้วก็เคเบิลท้องถิ่นในแต่ละจังหวัดที่ท่านดูอยู่ในขณะนี้ ชัดไม่ชัดอย่างไรท่านแจ้งไปที่นะครับ บริษัทเคเบิลที่ท่านดูเช่นท่านดูรายการของ ที ซี ซี อยู่อยู่ๆวันดีคืนดีสัญญาณของ ที ซี ซี รายการของ ที ซี ซี ถูกตัดไป ท่านก็โทรติดต่อนะครับเจ้าของเคเบิลในท้องที่ของท่านเพื่อขอความสะดวก อำนวยความสะดวกให้ถ่ายทอดรายการนี้นะครับเพราะว่าญาติธรรมหลายคนโดยเฉพาะที่หัวหินในช่วงประมาณอาทิตย์ปลายๆที่ผ่านมาบอกว่าไม่ได้ยินไม่ได้เห็นรายการเราออกอากาศหลายวัน นะครับเลยติดต่อ พอติดต่อแล้วมีการประสานงานกันแล้วก็นะครับกลับมามีรายการตามปกติ ท่านที่ติดตามทางหน้าจอ นะครับในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่านสามารถติดตามเข้าไปที่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม กันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้เราพูดกันถึงเรื่องราวของการรู้เท่าทันชีวิตพิชิตความเฮง เรื่องราวของการสแกนชีวิตการงานการเงินการเรียนความรักและครอบครัวในค่ำคืนวันเสาร์ก้าวขาเข้าสู่เช้าตรู่วันอาทิตย์ วันนี้ติดตามนะครับถ้าท่านเป็นแฟนคลับของดร.ไมล์คืนนี้มีอะไรพิเศษพิเศษนะครับเป็น ผมเรียกว่าเป็นของที่ระลึก นะครับเป็นของที่ระลึกสำหรับใครก็ตามทีที่จะมาเล่นเกมกับผมในค่ำคืนนี้ นะครับเป็นเกมธรรมะดีๆ นะครับ ผมจะมีเป็นธรรมะบรรณาการ ถ้าเรียกกันตามพิธีกรรมเขาถือว่าเป็นขนมเดวา ที่อินเดียเวลาเขาจัดงานพิธีต่างๆก็จะมีขนมนมเนยเข้ามาร่วมพิธีนอกจากจะมีขนมลาดูขนม แห่งองค์มหาเทพ ที่ถือว่าเป็นขนมที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานที่สุดแล้วหนึ่งในนั้นบางท่านอาจจะนำขนม ไปร่วมในพิธีกรรมดังกล่าว ขนมดังกล่าวเมื่อผ่านพิธีเทพพิธีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกขนมเดวา หรือขนมเทพนั่นเองถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้าน ขนมเทพนั้นเป็นขนมที่แปลกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรามีคนที่เรารักแบ่งให้เขาทาน หนึ่งชิ้นแบ่งหลายๆนะฮะแบ่งเป็นหลายๆชิ้น บุญ นะครับเรื่องราวของบุญการต่อบุญเราให้กับคนที่เรารักบุญก็จะต่อบุญ ขนมดังกล่าวเขาเรียกว่าเป็นขนมอธิษฐานจิต ท่านให้อธิษฐานจิตที่ท่านต้องการนะครับอยากจะได้อะไรอยากจะประสบความสำเร็จด้านไหนอยากจะดีเด่นดังด้านไหนให้อธิษฐานไว้ก่อน ทั้งเรื่องของเงินทองเรื่องของโชคลาภ อำนาจวาสนา ขอให้อธิษฐานในสิ่งที่เป็นบวกเท่านั้น สิ่งที่ท่านอธิษฐานเป็นเนกาทีฟหรือเป็นลบ จะไม่เป็นผล นะครับเขาเรียกว่าขนมที่ผ่านพิธีกรรมดังกล่าวคืนนี้ดร.ไมล์มีมาฝาก เป็นขนมนะครับดูเผินๆท่านจะคิดว่าเป็นขนมช็อกโกแลตแบบนะจริงๆไม่ใช่เป็นขนมช็อกโกแลตอย่างเดียว เป็นขนมช็อกโกแลตทองคำที่ผ่านพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับผ่านพิธีการขอเงินจากพระจันทร์ถ้าท่านจำไม่ผิดนะครับ วันเสาร์ที่มีพระจันทร์เต็มดวงและเป็นคืนที่โหราศาสตร์บอกว่าคืนนี้ขอเงินกับพระจันทร์ได้นั่นเอง ผ่านพิธีกรรมดังกล่าวนี้ถึงสามเสาร์ด้วยกัน นะครับเป็นขนมที่จะนำมาฝากท่าน นะครับวันนี้ ขอให้ท่านนั่งอยู่หน้าจอ TV และก็เตรียมโทรศัพท์มือถือไว้กดข้อความ เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ห้าสาม ห้าแปดศูนย์แปด นะครับมีของรางวัลให้หนึ่งชิ้นสำหรับผู้โชคดีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นที่จะได้รับนะฮะกล้องโคลสอัพมาที่ขนม ขนมช็อกโกแลตทองคำดังกล่าวนี้ผ่านพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ นะครับในวันที่จัดพิธีกรรมนั้นพอพิธีกรรมเสร็จ ดร.ไมค์ก็แจกให้กับผู้มาร่วมพิธีกรรม แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เหลือ นะครับก็เก็บเอาไว้ เห็นว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ทางโหราศาสตร์อินเดียบอกว่าคืนนี้เป็นคืนที่ใครที่มีความรัก ให้อธิษฐานจิตถึงความรัก ใครที่กำลังโกรธกับแฟนอยู่ ประมาณตีสอง ห้านาที ท่านให้นึกถึงชื่อแฟน นึกถึงหน้าแฟน นะครับพูดไว้ในดวงจิตขณะที่เราสวดมนต์อธิษฐานจิต ขอพรจากองค์เทพตรีมูรติ เอ่ยชื่อแฟนซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเอ่ยชื่อคนรักเราซ้ำๆซ้ำๆคนที่ไม่คิดถึงเราเขาก็จะกลับมาคิดถึงเรา บางท่านบอกว่าเอ๊ะ ถ้าจะใช้วิธีการดังกล่าวนี้ เอ่ยชื่อลูกหนี้ได้ไหมบรรดาเจ้าหนี้จะเอ่ยถึงลูกหนี้ให้ให้ลูกหนี้คิดถึง อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะนำไป นะครับ เอ่อเขาเรียกว่าปรับใช้แต่ขอให้อธิษฐานจิตถึงสิ่งที่ดีเท่านั้น นะครับในค่ำคืนนี้ สี่ห้าสาม ห้าแปดศูนย์แปด เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะบอกว่าเราจะร่วมสนุกกันแบบรูปแบบไหนนะครับตอนนี้ขอรับสายที่ ศูนย์สอง เก้าสี่สอง